เพิ่มจุดตรวจโควิดฟรี พร้อมเผยวิธีลงทะเบียน ด้านกทม คนรอข้ามคืนคิวเต็มตั้งแต่ตี 4 รัฐบาลเตรียมเพิ่มจุดตรวจโควิดที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น ต้องรอทะเบียนในเว็บไซต์ก่อน ส่วนกทม ปัจจุบันเหลือ 4 จุด ด้านจุดวัดพระศรี คนรอข้ามคืนคิวหมดตั้งแต่ตี 4 วันที่ 10 กรกฎาคม 2564 เฟซบุ๊กไทยคู่ฟ้ารายงานว่า รัฐบาลเตรียมเปิดจุดคัดกรองโควิด-19 เชิงรุกแก่ผู้ประกันตน ผู้ประกอบอาชีพอิสระ และประชาชนทั่วไปที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ให้สามารถตรวจคัดกรองโควิด-19 ได้ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมเป็นต้นไป ณ อาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ขั้นตอนการลงทะเบียนมีดังนี้ค่ะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เว็บไซต์อะไรนั้น แอดฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เข้าไปดูกันนะคะ จากนั้นให้เข้าไปกรอกเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือเลขพาสปอร์ต กรอกข้อมูลประเมินความเสี่ยงตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ลงทะเบียนเสร็จเข้ารับการตรวจรักษาอย่างไร ในวันนัดหมายผู้ที่มาตรวจจะต้องพกประชาชน พร้อมสำเนา 1 ชุด เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการตรวจ หากลงทะเบียนแล้วไม่มาตรวจตามนัด จะต้องลงทะเบียนใหม่ เมื่อเข้ารับการตรวจเสร็จแล้วสามารถกลับบ้านได้ทันที ระบบจะส่งผลตรวจให้ท่านทาง SMS ตามหมายเลขที่ท่านแจ้งไว้ กรณีตรวจพบเชื้อและมีอาการจะถูกส่งรักษาตัวต่อทันที สำหรับจุดตรวจโควิดฟรีในกทม วันที่ 10 กรกฎาคม 2564 มีดังนี้ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขน สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เขตมีนบุรี วัดบางขุนเทียนนอก ซอยพระราม 2 ซอย 28 ซอยจอมทอง 19 เขตจอมทอง ตลาดบางแคภิรมย์ เขตบางแค ทั้งนี้แต่ละจุดจะเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป และจะแจ้งผลให้ท่านทราบภายใน 24 ถึง 48 ชั่วโมง ผ่านทาง SMS จะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง สำเนาบัตรประชาชน ปากกาส่วนตัว เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสของผู้ป่วย ส่วนบรรยากาศที่จุดตรวจวัดพระศรีมหาธาตุนั้น วันที่ 9 เรื่องเล่าเช้านี้ทางช่อง 3 รายงานว่า เป็นอีกคืนที่ประชาชนมาจับจองพื้นที่ บางคนก็หอบเสื่อหมอน ผ้าห่มมานอนรอ บางคนก็พิงกำแพงหลับ แม้ทางวัดเปิดพื้นที่โบสถ์ให้เข้าไปนอนรอ แต่ประชาชนบางส่วนก็เลือกที่จะไม่ไปเพราะกลัวไม่ได้คิว ภายหลังจากภาพนั้นปรากฏออกมาอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่วันที่ 5 จุดดังกล่าวได้รับการแก้ไขแล้ว โดยผอ.เขตบางเขนมาแจกคิวให้ผู้มารอตรวจด้วยตัวเอง ตั้งแต่เที่ยงคืน มีเงื่อนไขว่า ขอบัตรเข้า ต้องลงทะเบียนบัตรประชาชน เบอร์โทร หากถึงเวลารายละเอียดไม่ตรง จะตัดสิทธิ์ทันที เมื่อได้คิวแล้วขอให้ท่านกลับไปที่บ้าน แล้วมาเริ่มตรวจ ณ เวลา 8 นาฬิกา ข่าวช่อง 3 รายงานว่า หลังจากแจกบัตรคิวตั้งแต่เที่ยงคืน ลำดับสุดท้ายคือ 300 บัตรหมดแล้วตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกา หลังจากนั้นก็ไม่มีประชาชนมารอเข้าแถวยาว เหมือนเมื่อ 3-4 วันก่อน ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทางภาครัฐได้ร่วมมือกันหลาย ๆ ฝ่าย เพื่อจะช่วยให้พี่น้องประชาชนไทยได้เข้าตรวจโควิดให้ได้เข้าเยอะที่สุด ส่วนลิงก์และวิธีการรายละเอียดต่างๆ แอดได้ฝากลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคอมเมนต์ เข้าไปกดดูได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ติดตามข่าวสารดีๆ ได้ต่อไป แอดลงคลิปเยอะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากโควิด-19 นี้ สวัสดีค่ะ